ครับ
ผมต้องการให้คนไทยทุกคนตระหนักถึงความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนให้มากยิ่งขึ้นกว่าปัจจุบันนี้ ประเทศไทยเกือบจะเป็นแชมป์โลกในเรื่องของอันตรายอุบัติเหตุ แล้วก็การสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินจากการสัญจรทางถนน จึงเป็นหน้าที่ของพลเมืองไทยทุกคนที่จะต้องทำการปรับปรุงแก้ไขให้ชื่อเสียงที่ดีกลับคืนมา ซึ่งผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องยากเลยครับ ผมจะตีกรอบแคบๆเพียงแค่ผู้ขับขี่รถเท่านั้นก็ส่งผลอย่างมหาศาล เพียงแค่ผู้ขับขี่รถทุกคนคิดและปฏิบัติให้เกิดผล 1. เริ่มต้นแก้ไขที่ตัวเรา 2. มีทัศนคติที่ดีในการขับขี่อย่างปลอดภัย ไม่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้น 3. ถ่ายทอดทัศนคติที่ดีเหล่านี้ไปสู่คนรุ่นใหม่ก็คือลูกหลานของเรา ผมขอเพิ่มรายละเอียดเล็กน้อยนะครับ การที่เราเริ่มต้นแก้ไขที่ตัวเราเอง นั่นคือเราไม่ต้องไปรอไปง้อให้คนอื่นเขาแก้ไข แก้ไขที่ตัวเราเองดีที่สุด ในส่วนของข้อ 2 ทัศนคติที่ดี เราต้องมีการประเมินความพร้อมของผู้ขับขี่นะยานพาหนะที่ใช้ และสภาพแวดล้อมที่เรากำลังจะเดินทางไป ถ้ามีอะไรที่อาจจะก่อให้เกิดอันตราย ต้องแก้ไขไม่ให้เกิดขึ้นโดยเด็ดขาดนะครับ Safety first การตระหนักถึงความปลอดภัยมาเป็นอันดับแรก เป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่งนะใช้ได้เป็นอย่างดีนะครับในส่วนของกฎหมายจราจรมีไว้เพื่อความปลอดภัย ต้องไม่ละเมิดนะครับ มีสติสัมปชัญญะ 100% ทุกขณะที่ขับขี่ ไม่อารมณ์เสีย ไม่เห็นแก่ตัว มาทีหลังแล้วต้องการไปข้างหน้าโดยการแซงแทรกเข้าไปทุกพื้นที่ของการจราจรบางครั้งบนทางเท้า บางครั้งบนไหล่ถนน ซึ่งไม่ควรที่จะเข้าไป ซึ่งทำให้เกิดการติดขัด แล้วปัญหาการจราจรก็เกิดขึ้นนะครับ แก้ไขได้ยากลำบาก อยากให้เปลี่ยนจากความเห็นแก่ตัวนั้นมาเป็นการมีน้ำใจให้กันและกันในการใช้ถนนร่วมกัน การให้ทางอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่คุ้นเคยนักในเมืองไทย แต่ต่างประเทศเขามีใช้ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีน้ำใจแล้วให้ทางการจราจรก็จะเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ไม่เกิดการติดขัดมากมายนะครับ ในส่วนของการถ่ายทอด พฤติกรรมที่ดีนั้นไปสู่ลูกหลานของเราคนรุ่นใหม่ ผมมองภาพอย่างนี้นะครับ พ่อแม่คือครูคนแรก อย่าไปพึ่งที่โรงเรียนซะทั้งหมด ครูคนแรกที่จะสอนลูก ก็คือพ่อแม่นี่แหละครับ เดินทางกับลูกไปส่งไปรับลูกไปโรงเรียน หรือเดินทางที่ไหน มีเวลามากกว่าชั่วโมงเรียนจากโรงเรียนหลายเท่านัก เพราะฉะนั้นคำสอนเป็นสิ่งที่สำคัญ ถ้าเราไม่สอนพฤติกรรมที่เราแสดงออกโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้ นั่นคือจะทำหน้าที่เป็นคำสอนแทน เพราะฉะนั้นเราต้องสอนหรือแสดงออกซึ่งและแสดงออกซึ่งพฤติกรรมที่ดีในการขับขี่ ก็จะทำให้สิ่งต่างๆเหล่านี้ลูกได้เรียนรู้ซึมซับในสิ่งที่ดีพฤติกรรมที่ดีในการขับขี่ เขาก็จะเติบโตเป็นผู้ขับขี่ที่ดีเมื่อเขาพร้อม ประเทศไทยก็จะมีแต่ผู้ขับขี่ที่ดีนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้มอนซานโตได้นำมาเป็นนโยบายสำคัญในการที่จะทำอย่างไรให้พนักงานใช้ยวดยานด้วยความปลอดภัยนะครับ ต้องได้รับการอบรมก่อนที่จะได้รับกุญแจและรถไปใช้ในการปฏิบัติงานนะครับ และก็มีการ refresh training ทุก 2 ปี ถ้าเกิดในระหว่างนั้นมีเกิดอันตรายหรือว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้น ถูกจัดว่าเป็น at risk driver เราก็จะต้องนำเข้ามาอบรมใหม่นะครับ นโยบายในเรื่องของความปลอดภัยที่เราตั้งเอาไว้นะครับ เราจะต้องไม่มีแอลกอฮอล์เลยนะครับ ไม่ห้ามใช้โทรศัพท์นะครับ ห้ามใช้โทรศัพท์นะครับ ไม่มีการขับขี่หลังจาก 4 ทุ่มถึงตี 5นะครับ นั่นก็คือในยามวิกาลเพราะว่ามีโอกาสจะเกิดอันตราย การขับขี่ต้องพักทุก 2 ชั่วโมงนะครับ อย่างน้อย 10 นาทีนะครับ แล้วใน 1 วันต้องขับรถไม่เกิน 8 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ทำให้เรานำมาใช้ในการควบคุมพฤติกรรมการใช้ยวดยานของมอนซานโตซึ่งทำให้เกิดความปลอดภัยอย่างสูง